สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่มนุษย์ป้าแปลงโฉม Channel นะคะ Thadkwan <laughs> เป็นป้าแล้วก็เลยตั้งชื่อเพจแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่อง Channel ของ YouTube ก็ตั้งแบบนี้เหมือนกัน วันนี้น้ำผึ้งจะมาพิสูจน์การล้างหน้าวันนี้มาแบบจัดเต็มนะคะ ช่วงนี้ก็จะฮิตทำความสะอาดใบหน้าพิเศษมากเลยนะคะ ระหว่างของเก่า กับของใหม่ว่าอะไรดีกว่ากันนะคะ คือตอนนี้นะคะ Artistry เขาออก Micellar มานะคะ ตัวนี้เป็น Micellar Makeup Remover and Cleanser นะคะ หมายความว่าเธอเป็น Makeup Remover ก็คือเป็นตัวที่สามารถเช็ด Eyeshadow Lipstick นะคะ Mascara Eyeliner ได้ แล้วก็บวก Cleanser ก็คือหมายความว่าเธอสามารถล้างและก็เช็ดได้ทั้งหน้านั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วของ Artistry นะถ้าเป็นตัวเก่านะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ จะหมดแล้ว เหลือน้อยมาก แล้วปัจจุบันก็ Artistry ไม่ได้ทำตัวนี้ขายแล้วนะคะ เพราะว่ามีตัวใหม่แล้วนะคะ แต่แบบด้วยความที่แบบเราติดสินค้าตัวเดิมแล้วอยากจะพิสูจน์ว่าเฮ้ย แต่งจัดเต็มขนาดนี้เนี่ย อะไรมันแบบ ออกดีกว่ากันนะคะ ตัวนี้เป็น Makeup Remover นะคะ เป็น oil นะคะ ตัวนี้ของ Artistry ตัวเก่านะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขามีเกี่ยวกับการล้างเครื่องสำอางนะคะ ก็คือตัวนี้ Cream Cleanser ค่ะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเพิ่งติดตัวนี้มากแล้วก็ชอบมากเป็นการส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ลงรองพื้นค่อนข้างจะหลายชั้นแล้วก็หนาด้วยนะคะ เนื่องจากว่าชีวิตเด็กต่างจังหวัดเนาะ เด็กบ้านนอกเขาก็จะขับมอเตอร์ไซค์กัน ดังนั้นก็จะเจอแดดเต็มๆลมเต็มๆปะทะหน้าตลอด เลยต้องแบบหนาๆไว้หน่อยเพื่อให้ล้างออก เพื่อให้แบบป้องกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ว่าในเมื่อตัวนี้เขาบอกว่าเช็ดได้ทั้งหน้าแสดงว่าแป้งรองพื้นก็เช็ดได้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วระหว่างซีกนี้ตัวนี้กับตัวเดิมอะไรจะออกดีกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน ยี่ห้อเดียวกันนะเนี่ย ตัวนี้ยังมีขายอยู่นะคะ ปัจจุบันยังไม่ได้เลิกผลิตนะคะ Cream Cleanser ค่ะตัวนี้ Cream Cleanser นะคะ เป็นครีม Makeup Remover ด้วยนะคะอันนี้ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มก่อนล้างทางนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้มีขนตาด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยนะคะ เพิ่งจะไม่ดึงขนตาออกก่อน แต่หมายความว่าจะใช้ตัว Micellar ตัวใหม่นี้แปะแล้วแบบเช็ดไปเลยดูซิว่าสติกเกอร์ติดตาสองชั้น ที่มันแน่นๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ใช้ของบอกต่อนะคะ ซึ่งกาวเขาค่อนข้างจะเหนียวแล้วก็ติดแน่นมากด้วยนะคะ เป็นรุ่นตะข่าย สำลีมาก่อนเลย ตัวนี้นะคะอย่าลืมเขย่าก่อน เขย่าเข้ากันเป็นครีมน้ำนมขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะไว้เลยปุ๊บ สัมผัสแรกที่ลองที่ได้สัมผัสนะคะ จะมีความรู้สึกว่าเขามีความมันน้อย คือมีความเป็นน้ำมันที่มีส่วนผสมเนี่ยน้อยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่การที่จะเป็น Makeup Remover เนี่ยมักจะเป็น Oil in Water นะคะ ก็คือมีน้ำกับน้ำมัน แล้วก็มีตัวเชื่อมนะคะ อาจจะเป็น Resin E หรือว่าวิตามิน E อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้จะมีความเป็นมันน้อยอะค่ะ น้ำมันจะมีน้อยมาก แปะไว้แป๊บนึงแล้วก็เช็ดออกนะ ออกแล้ว ขนตาออกมาแล้ว แต่ว่าตัว ออกง่ายนะคะ สติกเกอร์ตาสองชั้น มันเรียกมันก็ออกมาเลย โอเคมาก คือถ้าเป็น Makeup Remover ที่เป็นมันส่วนใหญ่มันจะเป็น Oil in Water เนาะ ถ้าบางคนเขาแพ้ง่ายเขาจะคัน เพราะว่าน้ำมันมันเยอะไป แต่ตัวนี้รู้สึกว่าน้ำมันน้อย แล้วก็เพิ่มมีความรู้สึกว่าเวลาเช็ดไปแล้วนะ เหมือนเป็นน้ำเฉยๆ ไม่ได้มีความเป็นน้ำมันผสมอะค่ะ แล้วส่วนตัวเราก็เป็นคนที่มีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้ด้วยอะค่ะ โอเคอะ ไม่ระคายเคืองเลย จริงๆตัวเก่าก็ไม่ระคายเคืองนะคะ แต่อาจจะแพ้สำหรับบางคน ออกเลยนะ พับมุมแล้วก็เช็ดเลยในตรงนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเย็น เย็นสบายอะ ไม่ระคายเคืองค่ะ ออยน้อย ออยน้อยมาก น้ำมันน้อยอ่ะ มันโอเคมากเลย แล้วก็ตรงเนี้ยรองพื้นแหว่งไปละ ที่เราเช็ดไปเนี่ยเห็นไหม รองพื้นแหว่งไปละ เดี๋ยวเราจะเช็ด ทั้งซีกนี้เลยนะคะ ต้องเอามาอีก สำลีอีกอันหนึ่ง พอเราตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเขาก็จะเริ่มเหมือนแบบแยกชั้นต้องเขย่าใหม่ คือตัวนี้ถ้าเกิดว่าตั้งทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวพอเราเช็ดเสร็จแล้วเพิ่งจะตั้งทิ้งไว้ให้ดูนะคะ ออยของเขาจะมีนิดเดียวมีแค่ตรงเนี้ยน้ำมันนะแล้วส่วนที่เหลือก็เป็นน้ำไมเซล่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวรุ่นเดิมอ่ะ คือน้ำกับน้ำมันคนละครึ่งเลย นะ ถ้าเป็นตัวรุ่นเดิม โอเคนะ อันนี้เพิ่งจะลองเช็ด เอายังไงดี ลิปสติกก่อนดีไหม ลิปแบบ ใช้รุ่นเนื้อ matte นะคะ ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นลักษณะเหนียวๆ แล้วก็ติดทนนานมาก เดี๋ยวเช็ดครึ่งนึงนะ เหมือนน้ำเปล่าเลยอะไม่รู้สึกว่าเขาเป็น oil เลยเนาะ อย่างนี้แสดงว่าเหมาะมากสำหรับคนที่เขาแพ้ พวก eye lip ที่เป็น oil in water แล้วมันมี oil เยอะๆอะค่ะ เหมาะสำหรับเขามากเลย ความรู้สึกมันคือเหมือนน้ำเฉยๆยังไม่ได้มีความเป็น oil อะไรเลยนะเนี่ย อ้าวคราวนี้เพิ่งจะเช็ดตัวรองพื้นกับแป้งนะคะ อันนี้ใช้รองพื้นรุ่นนี้นะคะ วันนี้ใช้รองพื้นของ USX10 นะคะ แล้วก็ใช้ไม่ได้ใช้แป้งฝุ่นแต่ว่าใช้แป้งแข็งของ Artistry ไปเลย แล้วก็มี contour นะคะ contour ของ MAC นะคะ ที่เอามาใช้ ก็หลายชั้นเหมือนกันค่อนข้างหนาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะออกดีไหม เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เท่านี้อันนี้คือยังตั้งไม่นานยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่จะเห็นว่าน้ำมันจะประมาณเท่านี้นะก็ที่เหลือเป็นน้ำนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเดิมไม่อย่างละครึ่งเลย เขย่าอีกรอบหนึ่ง อย่ารำคาญในการเขย่านะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่เขย่าให้เข้ากัน เวลาเราเทออกมาเนี่ย ส่วนที่เป็นน้ำมันอาจจะออกมาเยอะกว่า หรือส่วนที่เป็นน้ำอาจจะออกมาเยอะกว่านะคะทำให้เกิดการไม่ balance พอไม่ balance แล้วมันก็จะไม่มีประสิทธิภาพนะคะ โอเค คีบนะ แล้วก็แตะ เพิ่งคิดว่านะ ถ้าเกิดเราแต่งหน้าหนาๆนะ รองพื้นเยอะๆเนี่ย อาจจะต้องแปะทิ้งไว้หรือเปล่า แปะทิ้งไว้แป๊บนึง แล้วค่อยเช็ด น่าจะออกดีกว่านะคะ นี่ เราปัดแก้มเยอะมาก แล้วก็ contour เยอะมาก เพราะว่าหน้าเราอ้วน เราต้องการให้หน้าเรียว เรา contour เยอะมากเลย เฮ้ย มันออกดีอยู่นะ เฮ้ย ออกดีอยู่นะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบแปะแบบด้วยความที่เขาแบบเราเทใส่สำลีใช่ไหมแล้วเขาเป็นน้ำๆเนี่ย เราก็อาจจะต้องแปะแบบ ให้เหมือนแบบละลายนิดนึงอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้นานมากนะ นับ1 ถึง 10อะ แล้วก็ตูดตูดเช็ดออกไปเลย ต้องเช็ดขึ้นไปถึงไรผม เพราะเมื่อกี้ปัด contour ขึ้นไปถึงไรผม เป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวล้านนะคะ เลยปัด contour สูงไปนิดนึง โอเคเลยนะนี่ เอาคราวนี้มาข้างนี้ ความรู้สึกบอกก่อนข้างนี้ ตัวเนี้ย ความรู้สึกก็คือว่า ไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นน้ำมันเยอะ มีความรู้สึกเป็นน้ำเฉยๆแล้วก็มีความเย็นในตัว รู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็เช็ดง่าย เช็ดง่ายมาก แล้วไม่ได้ทิ้งคราบมันๆเอาไว้นะ ไม่ได้ทิ้งคราบมันเอาไว้เลย ทั้งๆที่เธอผสม oil นะ เธอก็เป็น oil in water เหมือนกัน คราวนี้มาข้างนี้ เดี๋ยวจะลองใช้รุ่นเดิม รุ่นเดิมซึ่งเหลือน้อยนิดมาก ตอนแรกเขาบอกว่าจะไม่ผลิตตัวนี้แล้ว แล้วก็จะมีตัวมาแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย คือเราติดเขามากเลยตรงที่แบบเขาล้างอายไลเนอร์ดีอะเราเป็นคนที่เขียนอายไลเนอร์เยอะ แล้วก็ลิปสติกเราชอบทาแรงๆแบบเนี้ย นะคะ อันนี้อย่างที่บอกว่า oil จะเยอะนะคะ แล้วก็หยดลงมา หลายคนที่มีอาการระคายเคืองเนี่ย บางคนจะเอาสำลีเนี่ยค่ะ ไปชุบกับน้ำเย็นก่อน บิดหมาดแล้วค่อยมาเทตัว Eye and Lip ใส่ก็มีนะคะ แต่เพิ่งคิดว่านะสำหรับตัวใหม่นี้ไม่ต้องทำแบบนั้นเลย เพราะว่าเธอไม่ได้มี oil เยอะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ แปะค่ะ แปะทิ้งไว้นิดนึงนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ เราจะมีความรู้สึกว่า อันนี้ต้องดึงออก แล้วก็อันนี้ก็ต้องดึงออก นี่ ปืดออกมาเหมือนกันนะ แปะอีกรอบหนึ่ง ออกนะ ออกนะ พับมุมก่อน เช็ดปืด จะรู้สึกถึงความเป็นน้ำมัน <laughs> ไม่น้ำมันแท้อะค่ะ ไม่ออยแท้อะ แต่ก็รู้ว่ามันมีความมันๆอยู่ มีความเย็นเหมือนกันด้วย คือตัวนี้เวลาใช้เนี่ยเพิ่งจะต้องแบบทำใจกับเขานิดนึง โอเคเขาล้างออกดี แต่หลังจากล้างแล้วรู้สึกว่าเราตาจะมัวๆ คือมันมีน้ำมันเยอะอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็เช็ดเช็ดเช็ดไปนะคะ รองพื้นก็ออกดีค่ะ แต่จริงๆแล้วรุ่นเดิมนี้นะคะ เขาไม่ได้ให้ใช้เช็ด รองพื้นกับแป้ง เขาให้ใช้แค่ คิ้ว ตา อายไลเนอร์ ขนตา แล้วก็ลิปสติกเท่านั้น เพราะเขาเป็น Eye and Lip Makeup Remover โดยตรง ยังมีความเป็น นิดนึง เดี๋ยวขอเช็ดเพิ่ม ก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเหลือลิปสติก นี่นะ เช็ดดึงกึ๊ก ออกดีอยู่แล้วอันเนี้ย ที่มันเปื้อน โอเค มีความรู้สึกว่าฝั่งทางนี้จะต้องหลายที แต่ฝั่งทางนี้เหมือนแบบว่าจำนวนครั้งที่เช็ดเนี่ยมันน้อยกว่า อ่ะ ต่อไปนะคะ เพิ่งจะใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วชอบมากประทับใจเป็นพิเศษ เป็นครีม cleanser เองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยดึงรองพื้นโดยเฉพาะเวลาแต่งหน้าหนาๆนะคะ หรือว่าเราไปเจอรองพื้นประเภทเนื้อ matte คุมมันอย่างเงี้ย ติดทนทั้งวันรุ่นชนิดที่ว่า 24 ชั่วโมง <laughs> อะไรเงี้ยค่ะ เราต้องใช้ตัวนี้นะ ในความรู้สึกของพึ่งคือพึ่งชอบตัวนี้มากเลย เวลาใช้นะคะ ก็หน้าแห้งแบบนี้แหละ บีบออกมาเลยค่ะ เขาจะเป็นครีมอย่างนี้นะคะ อันนี้ยังมีขายอยู่นะ นี่จะลองอย่างนี้ ด้วยความที่ล้างข้างเดียวมันก็เลยไม่ได้ใช้เยอะนะคะ แล้วก็จะคลึง ถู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 ไป นี่เห็นไหมจะเริ่มเป็นครีมสีน้ำตาลออกมา เห็นชัดปะ ครีมสีน้ำตาลออกมา อันนี้ในกระจกจะเห็นชัดมากเลย เป็นครีมออกมาเลยค่ะ เป็นสีน้ำตาลน้ำตาล แดงๆส้มๆ เพราะว่ามันออกมาหมดน่ะ ทั้ง contour blush on อะไรของเรา เดี๋ยวนะให้ถูก เห็นไหม เนี่ยเหมือนรองพื้นเลย ก็คือรองพื้นนั่นที่ออกมา <laughs> ถามแตก ก็จะถูนวดๆไปไงค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นครีมเหมือนเขาจะมีความแบบเหมือนนวดหน้าเหมือนบำรุงไปนิดนึงด้วย เนี่ย พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บมีความรู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยมันดึงเครื่องสำอางมันดึงแบบเมคอัพของเราออกมาได้หมดจดจริงๆอย่างเงี้ย นะคะคราวนี้มือจะเปื้อนมากนะคะคราวนี้เพิ่งจะ เวลาใช้อันนี้ส่วนตัวนะจะชอบใช้ทิชชู่เปียกอะค่ะ เช็ดเลยหลังจากที่คลึงตัวครีม cleanser เสร็จแล้วก็จะใช้ทิชชู่เปียกเช็ดเลยแล้วก็ทิ้งเลย ก็จะใช้ทิชชู่เปียกที่มันเป็นแบบไม่ได้ผสมอะไรอะค่ะเป็นทิชชู่เฉยๆอะไม่ได้มีพิเศษอะไร นะแล้วก็เช็ดเลยค่ะ เขาพันกันยังไงมา อย่างนี้เปล่า อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ เช็ดค่ะปาดเลยปาดข้างเลย คือเท่าที่ตาเห็นตามองเนี่ย สะอาดออกหมด แต่ความรู้สึกด้วยความที่เธอเป็นครีมไง เธอก็จะทิ้งความเหนียวเหนียวมันๆอยู่ ความเหนียวเหนียวความมันๆอยู่นิดนึงนะ แต่ว่าถ้าถามว่าเมคอัพออกไหมก็ออกอ่ะเดี๋ยวเอาด้านที่มันไม่เปื้อนนะเช็ดอีกรอบนึง ก็มีความน้ำตาลมาหน่อยๆ เนี่ย คือออกอ่ะ ออกดีด้วย แต่ว่าเขาจะทิ้งความมันความเหนียว เพราะว่าเขาเป็นครีมไงคะ เราจะต้องไปล้างอีกรอบหนึ่ง ในขณะที่ฝั่งทางนี้นะ micellar เนี่ย พอเช็ดไปแล้วเธอแห้งเลยเนี่ยแห้งไปเลยอะ ความรู้สึกแห้งไปเลยเหมือนเอาน้ำเช็ดหน้าเฉยๆ แต่ออกแล้วก็สะอาด ข้อนี้ ถามว่าส่วนตัวเราชอบอะไรนะคะ <laughs> หลังจากที่ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะทั้งสองอย่างเลยอะส่วนตัวเราก็คือว่าชอบตัวนี้ <laughs> ชอบตัวนี้ประทับใจตัวใหม่นี้มากหนึ่งก็คือความอเนกประสงค์สามารถเช็ดได้หมดทั้งหน้าสองที่ประทับใจก็คือว่าเขามี oil น้อยอะค่ะเห็นไหมคะพอตั้งไปแป๊บหนึ่งเขาจะแยกชั้นเนี่ยมี oil แค่นี้ส่วนที่เหลือจะเป็นน้ำนะคะด้วยความที่มันมี oil น้อยเนี่ยเวลาเช็ดแล้วมันจะไม่ทิ้งคราบมันไว้เยอะเกินไปสะอาดหมดจดแล้วหน้าแห้งไปเลยอะค่ะหน้าแห้งไปเลยแต่ทางนี้ก็ยังมันอยู่นะคะ แต่ว่าในกรณีอันนี้ส่วนตัวนะในกรณีที่แต่งหน้าเยอะมากเนี่ยรองพื้นหลายชั้นบางทีก็ลงทั้ง primer CC ครีม คอนซีลเลอร์ด้วย รองพื้นด้วยแป้งฝุ่นเสร็จยังแป้งแข็งอีกยังอะไรอีก ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราใช้ครีม cleanser เนี่ยมันจะดึงพวกรองพื้นอะไรออกมาได้มากกว่าแล้วก็มันไม่ค่อยเจ็บหน้าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะเช็ดใช่ไหมคะอย่างที่บอกว่าเราก็ควรจะเท แล้วก็แปะเทใส่สำลีแล้วก็แปะแบบหนึ่งแล้วค่อยเหมือนให้เธอละลายแล้วก็เช็ดออกมันจะโอเคกว่านะคะแต่ถ้าเกิดแต่งหน้าหนายังไงก็ยังคงเป็น ครีม cleanser อยู่นะคะสรุปประทับใจทั้งสองตัวนะคะ <laughs> ทั้งสองตัวมากแล้วคราวนี้อย่างเมื่อกี้นี้เนาะเช็ดทางนี้แล้วเขายังไม่ออกก็มีความรู้สึกว่าตัวนี้อาจจะต้องแบบหลายครั้งจึงออกแต่ตัวนี้ก็คือจำนวนครั้งในการเช็ดก็ น้อยกว่ารอบเดียวหรือ2รอบก็ออกแล้วอะไรเงี้ยนะมันเช็ดออกง่ายกว่าตัวเนี้ยพัฒนามาได้ดีมากๆก็ขอชื่นชมบริษัทนะคะที่ไม่หยุดยั้งในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เลยมีอะไรมาให้เราตื่นเต้นตลอดเลยเดี๋ยวอย่างนี้เพิ่งขอใช้ตัวนี้นะ เอา cotton bud มาแล้วก็เขย่าจะเช็ดอายไลเนอร์ฝั่งนี้ค่ะ แล้วรูค่อนข้างใหญ่นะคะเวลาเทก็ระวังนิดนึงอาจจะแบบว่าเฮ้ย ลงมาเยอะไปเปล่าเปลืองอะไรเงี้ย มันจะอย่างนี้เลย แล้วก็เช็ดตรงนี้ เยอะไป เนี่ย เพราะว่าเขียนตาขอบตาข้างในด้วย คือบอกตรงว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นเดิมนะคะ Eye and Lip Makeup Remover รุ่นเดิมเนี่ย เพิ่งก็เช็ดใช้วิธีนี้เช็ด หลังจากเช็ดไปแล้วก็จะมีอาการตามัว เพราะว่าด้วยความที่เธอมีออยเยอะไปหน่อย มีความเป็นน้ำมันมากไปหน่อย ก็เหมือนกับ ไปทำให้เราเกิดอาการตาผ้ามัวมันคงเข้าตาเนาะตอนเช็ดเนาะ แต่ตัวนี้มันไม่เป็นนะตัวใหม่อะมันไม่เป็น สามารถเช็ดได้แบบเต็มที่เลย เพราะว่าเขามีออยน้อยไง แต่สะอาดนะแต่ออกดีอ่ะ ชอบอ่ะ นี่ไง เห็นไหมเออดำปืดๆเลยเนี่ยทรงนั้น นี่ ออกดีนะ แล้วก็ไม่ตามัว มันโอเคเลย เยี่ยมมากค่ะ แนะนำเลยนะคะ ลองใช้ดู ด้วยความที่ขวดเดียวจบ ครบทั้งหน้าในความสะอาด แล้วก็ชอบตรงที่เธอมีออยน้อย แล้วก็ทำให้แบบว่าเช็ดไปแล้วรู้สึกมันแห้งไปเลยไม่ทิ้งคราบมัน แล้วก็ไม่ระคายเคืองด้วย ไม่ระคายเคืองเนี่ย อย่างรอบดวงตา แล้วก็เช็ดได้แบบเต็มที่เลยสบายใจค่ะ ก็ลองใช้ดูนะคะ วันนี้ก็คงจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้ หน้าสะอาดแล้ว ยังไม่พอนะ เราต้องไปล้างหน้าอีกนะคะ อย่าลืม อันนี้คือแค่ล้างเมคอัพ ออกเท่านั้นเองนะคะ ล้างภายนอกค่ะ ผิวชั้นบนสุดนะคะ ที่ล้างเมคอัพเนี่ยออกนะคะ หลังจากนี้เราต้องไปล้างโฟมล้างหน้านะคะ เพื่อที่จะดึงสิ่งสกปรกในรูขุมขนออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อหน้าสะอาดเต็มที่แล้ว เวลาลงครีมบำรุงลงไป ครีมบำรุงก็จะลงไปบำรุงเราเต็มที่เช่นกัน เพราะไม่มีสิ่งสกปรกขวางทางรูขุมขนจริงไหมคะ ฝากด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม <laughs> กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ